พระอุโบสถและพระเจดีย์วัดเขมาภิรตาราม จังหวัดนนทบุรี สร้างในปีพุทธศักราช 2371 ในสมัยรัชกาลที่สอง ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
จากสองมือ
รัชกาลที่สี่
ที่บันดาลด้วยหัวใจ
ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อฉลองพระคุณสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
จากสายตา ที่มองไปยังเบื้องหน้า
สมเด็จพระศรีสุริเยนทรามาตย์ แล้วพระราชทานนามเพิ่มว่า
ด้วยฝีมือ
วัดเขมาภิรตาราม
ที่บรรจงขีดเขียนมา เกิดเป็นงานสร้างสรรค์ขึ้นมา
พระอุโบสถวัดเขมาภิรตาราม
ด้วยศรัทธาที่มีอยู่เต็ม
เป็นพระอุโบสถที่มีแผนผังแบบ7ห้อง
กำลัง
มีมุกหน้าหลัง หลังคาซ้อน3ชั้น4ตับ
ไม่ท้อใจ
มุกหน้าหลังมี3ตับ
แม้มีใครเหยียดหยามเรา
หน้าบันเป็นรูปพระนารายณ์ทรงสุบรรณ
นักสู้เอา
ซุ้มประตูทางด้านหน้า
ขอให้เราจงแข็งแกร่ง
ทำเป็นซุ้มยอดปรางที่มีความงดงามมาก
ฝากผลงา
ส่วนซุ้มประตูทางด้านหลัง
น ตั้งใจทำสุดเรี่ยวแรง
ทำเป็นซุ้มแบบบันแถลงยอดปราง
อดและทนด้วยความเข้มแข็ง
ซุ้มหน้าต่างทั้งหมดทำเป็นซุ้มทรงบันแถลง
ไม่อายใครทุ่มใจสุดแรงพลัง
และที่พระระเบียงทางด้านหลังพระอุโบสถ ประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตรในสมัยรัชกาลที่ 4 หันพระพักตร์ไปยังพระเจดีย์
มารวมกันสร้างสรรค์ผลงานให้โลกงานดีๆอาจใช้เวลามากมายการเวลาเท่านั้นเป็นเครื่องพิสูจน์
พระเจดีย์วัดเขมาภิรตาราม
ว่าเส้นทางแห่งนี้งดงามเท่าไร
เป็นเจดีย์กลม5 ยอด มีเจดีย์ประธานอยู่ตรงกลาง และมีเจดีย์อยู่ที่มุม4องค์
เท่าไร
โดยเจดีย์กลมทั้ง5องค์ มีลักษณะเป็นเจดีย์ที่สืบรูปแบบมาจากสมัยอยุธยา
สรรค์
ตามพระราชนิยมในรัชกาลที่ 4 แต่ฐานของเจดีย์ทั้ง5 องค์นั้นเป็นแปดเหลี่ยม
งานให้โล ก จะโบยบินดังนก ข้ามผ่านสู่วันที่ยิ่งใหญ่
และเมื่อพิจารณากลับไปยังพระศรีอาน
ทุ่มเทเพื่อสถา ปัตย์ไทย
ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหลังพระอุโบสถ
และเพื่อวัฒนธรรมไทยมันคงสืบ
จะเห็นได้ชัดว่า เป็นการสะท้อนแนวความคิดที่สอดคล้องกับเรื่องพระพุทธเจ้า5พระองค์อย่างชัดเจน
ให้ไทยงดงาม
ภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธรูปหล่อ
ฝากผลงา
สมัยอยุธยาซึ่งนำมาจากพระราชวังจันทร์เกษม
น ขอให้เราสืบสานต่อ ไม่รั้งรอ
พระอุโบสถวัดเขมาภิรตาราม
เพราะยังมีคนเห็นค่า
เปิดเฉพาะช่วงทำวัดเช้าและทำวัดเย็น
ไม่เหมือนใคร
รวมถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนา
และไม่ง่ายที่ได้มา อยู่บน ทางนี้ ทุ่มเทเพื่อสถา ปัตไทยและเพื่อวัฒนธรรมไทยมันคงสืบไป ให้ไทยงดงาม